สวัสดีครับผม ผม Playrounder ครับ และนี่คือเกมโปเกมอน ที ซี จี Pocket นะครับผม อ่า วันนี้ผมจะมาลองเล่น deck อะไรแผลงๆดูนะครับ เป็น deck ที่ติด Energy สองท่าคือสายฟ้ากับพืชนะครับผม อ่า นะครับ ก็จะมี มุคุรุ ใช่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ก็คือ ตัว มูคุโร่ อ่า มูคุโร่ทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างละใบนะครับผม แล้วก็ ร่างสามของมูคุโร่นั่นคือจูไนเปอร์ครับสองใบ ถ้าถามว่าร่างสองหายไปไหน นี่ครับ ก็คือผมใส่แรคดี้มาสองใบครับผมเพื่อให้ จูไนเปอร์นี่อีโวได้อย่างรวดเร็วนะครับผม แล้วก็ นก นกเจ้าตัวนกป่วนประสาทนะครับ Oricolo ครับผม <laughs> ใช้ Ability มาพร้อมกับ Ability Safeguard ครับผม ex ตีอะไรตัวทำอะไรตัวนี้ไม่ได้เลยครับผม ต่อไปครับ X Speed หนึ่งใบนะครับ Pokeball Search สองใบ Pokemon Communication หนึ่งใบครับผม ไว้ search หาโปเกมอนเนาะ Giant Cape อันนี้คือเอาไว้ติดให้กับ นกสายฟ้าตัวเกรียนนะครับผม ต่อไป Leaf Cape อันนี้เอาไว้ติดให้กับ จูไนเปอร์ครับผม Professor Research สอง Sabrina หนึ่ง เรดหนึ่งใบ คุณจอยหนึ่ง แล้วก็แก๊งล็อกเก็ตอีกหนึ่งใบนะครับผม ในนี้ผมจะไม่ใส่ไซรัสมานะครับผม เพราะว่า ถ้า กรณีที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้รับ damage แล้วก็ถอยกลับไปที่เป็นนะครับ จูไนเปอร์เนี่ย มาพร้อมกับ ability แรกนะครับผม skill แรกก็คือสามารถล้วงตัวด้านหลังได้นะครับ อันนี้คือข้อดีเลย Pierce the Pain นี่ครับ จะหนีไปไหนก็ไม่รอดครับผม คือจูไนเปอร์เนี่ย จะส่องแล้วนะ พร้อมส่องคุณได้ทุกเมื่อครับผม นั่นแหละครับ ส่องเลยทีละร้อยนะครับผมมาผมจะลองลง rank ดูนะครับผม อาจจะ work ไหม ก็ว่ากันอีกทีครับ มาลองดูครับผม เรดบอล rank สาม อุ้ยเจอพืชครับ เฮ้เฮ้เจอพืช เนี่ย อ่ามา อีวี อย่าบอกนะว่า มา ขอรอการ์ดเพิ่มหน่อยจ้า ติดสองใบเลยจ้า จบ turn ครับ เด็กอะไรจะมาเนาะ <coughs> สเปียร์ ร้อยยี่สิบ damage ก็แล้วไงก็ผมไม่ใช้อ่ะ รอ อุ๊ย อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว ติดไปเลยครับผ้าคลุม ขอจบ turn ครับ ผ้าคลุมพืชกับผ้าใจเอ็นเคครับผม โอ้ ถ้าจะตัดตัดไฟเนี่ยต้องลมนะครับ ตัดตอนนี้เลยฮะ อ๋อ ตัดไปเลย พอ พอแล้ว เออ นั่น จบ turn ครับ โอ้ย บักไว้ เอาละ เอาละนะ จะส่องแล้วนะ จะส่องแล้วนะ ถอยก่อนละจ้า จูไนเปอร์มาครับผม เออ ดี จัดไป มา ยังไงต่อครับผม มาละ ทำไงครับ อีบุยมา แล้วไงต่อ เปลี่ยนไว้ก่อนครับ <coughs> อันตราย มา <coughs> โอ้ มาเลย <coughs> อะไรครับ โอ้ น่าจะรอดได้หนึ่งตานะ เธอต่อไปผมน่าจะล้วงแล้วล่ะ นายเป็นธาตุ normal ธรรมดา จะสองแล้วนะ นี่ น่าจะเด็กสเฟียร์นะผมว่า การมาของเรแคนดี้นี่ work จริงๆครับผม บอกเลย มาแรงขึ้นครับผม มาเดี๋ยวขออีกสักตาครับ จี จี มาขออีกรอบครับผม จะเจอ deck อะไรเนาะ เหงียนเลย อุ๊ย ใครอะ อือฮึ มาต่อเลยครับ มาขออีกสักตาครับ เมื่อกี้ไม่เห็นผล อ่า เริ่มที่สองครับ ออกก้อย พืชแล้วเหรอ อือหือ ได้สเปียร์แล้วเหรอ มา ดีมาก มา ถอยเลย รีเทสมา นกตัวป่วน แต่ตอนนี้ยังป่วนไม่ได้ครับผม จบเถอะนะ มาแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เธอต่อไปดับนะ อ้าว คุณจอยฮิวจ้า รักษา อ้าวยอมแพ้ครับผม <laughs> สงสัยมือเขาเบรกแน่นอน มาขอใส่ต่อครับผม แค่นกใครๆก็กลัวเหรอเนี่ย มาขออีตาครับผม จูไนเปอร์ติดจี้ไหนไม่มีปัญหาอะไรครับ ถ้าเกิดเป็นธาตุอื่นเนี่ย อย่างน้อยตัวอื่นต้องโดนล้วงก่อนนะครับ ขึ้นอีกแล้วเหรอ อืม อืม สเฟละ เจอบ่อยจังเลย อืม เพิ่มสามสิบ เอาจบเทิร์นครับ เออ ลุงงี้น่าจะเปลี่ยนเป็นมุคุโร่นะเนี่ย ตานี้ไม่รู้แต่ที่แน่ตานี้ผมได้ตีแน่นอน มา เอามาสักใบสิ ชึบ อ่า มาพอดี ขออนุญาตโจมตี โอ้ โอ้ เพิ่มมา โอเค ไม่เป็นไร ได้ยื้อหน่อย ขอแปลงร่างแล้วนะ Rare Candy ครับ Evolution อ่ามาอีก โอเค เลือดนายจะไม่เต็มมั้ง อ้าว เออ ยัง ขอเพิ่มไปกับ จูไนเปอร์แล้วกัน อ้าว ห้าสิบ จัดไป มือเขาบิกหรือว่ายังไงครับเนี่ย ผมติดจี้สายฟ้ากับจี้พืชหลังยับอย่างละแบบนะครับผม เอาเป็นว่าได้แพ้ stack ไหนก็หยุดแล้วกันนะครับ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณสอง stack แล้วมั้ง ที่สอง stack แปลว่าเขามือบอดนะครับผม โอเค มาแล้วจ้า <coughs> มากับความยิ่งใหญ่ มาแล้วจ้า ติดผ้าคลุมไปสิจ้า Tears of Pain นี่ นี่ เจอแต่ spear รัวๆ ผมว่าแรงครั้งนี้เขาน่าจะเล่น spear ไว้ตัดจี้ฝ่ายตรงข้ามแน่นอน ทำยังไงต่อครับ โอ้ มาแล้ว spear เอื้อ หักซี่ไปหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร <laughs> เพราะผมมีตัวนี้ <laughs> อ้าวยอมแพ้ <laughs> อะไรครับ ถึงกับหนีเลยเหรอครับผม จี จี ครับ จี จี ตอนนี้ได้กี่ stack แล้วเนี่ย สาม stack ครับผม ตอนนี้ได้สาม stack ครับ คือแพ้ stack ไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ขอต่ออีกนิดนึงครับ สนุกดีเล่นเล็กนี้ อะไรกันเนี่ย นกสายฟ้ามาทีนี้หันหน้าหนีไม่แทบไม่ทัน มารอดูซิ โอเค เหล็กครับ <laughs> เอานกสายฟ้ามา <laughs> เขาว่าเด็กนี้ป่วน ป่วนจริงหรือเปล่า หมา ป่วนจริงหรือเปล่า จบเทิร์นครับ วิธีนี้ต้องประคองอย่างเดียวครับผม ตอนนี้กระจะ ตอนนี้กระจายจี้แล้วกัน Teleport อืม Teleport อ้าว ไป ถอยกลับไป จบ turn ครับ แพ้ stack ไหนอยู่ stack นั้นเลย เอาอีกแล้ว เอามาถ่วงเวลาโดยเฉพาะครับเนี่ย อ่าจบ turn ครับ อย่างน้อยท่าตื้นผมพร้อมแล้วอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร แต่ที่แน่คือตอนนี้ ผมว่านะ ผมพร้อมแล้วล่ะ นี่ครับ แปลงร่างครับ ส่องไปเลย ชูไนเปอร์ครับผม น่าจะได้โซกาเลโอแน่นอนครับ ถ้าเอาคอสม็อกมา ร่างแรกนะครับ ติดจี้เลยแบบนี้ <coughs> รู้ได้ทันที โซกาเลโอ รู้ได้ทันที โซกาเลโอ อ่าติดจี้ไป โจมตีไป ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง ทำไงดีครับ ก็ยอมแพ้ไปเลยครับ จี จี โอ้ stack ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่ stack win ครับผม ต่อเลยครับ แพ้ตรงไหนอยู่ตรงนั้นครับ <laughs> สโลแกนผม ในระหว่างที่จี้มันไม่ออกตามความต้องการของเราเนี่ย เราก็แค่แบบว่าถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุดครับ เด็กสำหรับเด็กนี้นะ อ่าเริ่มก่อน เหล็กอีกแล้วจ้า Welcome โอเอมูโด แพ้ตรงไหนอยู่ตรงนั้นครับ เดาไว้ก่อนว่าเป็นเด็กอะไรนะฮะ อ่าติดผ้าคลุมให้นกเลย นกเกรียน ขออนุญาตเรียก Safeguard Bird นะครับผมจบ turn ครับ แค่นี้ก็หนีแล้ว Rocky Helmet น่าจะปิดงาน ห้าสิบโอ้โห ขอยื้อชีวิตไว้ก่อนนะ อ่าส่วนผสมพร้อม ไม่ฮิวครับจบเธอเลย ไม่ฮิวครับจบ turn เลยครับ turn ต่อไปเสร็จผมแน่ แพ้เท่าไหร่หยุดตรงนั้น เอาละจี้พืชรัวๆนะครับแหลมสิฮะ อีโวครับ เมกาชิงกะ นี่ครับ จบ turn เลย อุ้ย มาแล้ว ร้อยยี่สิบ มาแล้วเหรอ โอเค เอา โอเค วัดดวงกันหน่อยครับ ได้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็อยู่แค่นี้ครับผม บอดครับ มา แต่ผมมีท่าไม่ตายอยู่ จี จี ครับผม จี จี แต่ผมโดนนะ <laughs> บางทีแล้วแต่มือเราด้วยนะครับผม อย่างน้อยถ้ามี เอ่อ จะมี มีเจ้านกเนี่ย อย่างน้อยก็ถ่วงเวลาได้อีกหลาย turn เลย ครับ จี จี ครับ แพ้แล้วครับ <laughs> เอาละครับ ครับ โอเคครับผม ก็ยุติตรงที่ สี่ stack win นะครับ อ่า บางทีดวง ดวงอาจจะมีบอร์ดอยู่บ้าง มือบลีกดวงบอร์ดก็มีนะครับผม อ่า ใครสนใจก็จัด deck ตามนี้เล่นได้เลยนะครับผม เอาละครับ จี จี ครับผม ไปแล้วครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Playrounder ของผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย